หลักสูตรความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ บัณฑิตเข้าสู่แรงงานยุคใหม่ที่ต้องมีการปรับตัว และปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้สอดคล้องกับพัฒนาของเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น ปัญญาประดิษฐ์ ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ และอินเทอร์เน็ตของทุกสรรพสิ่งเป็นต้น สถานประกอบการธุรกิจต่างๆ จึงมีความต้องการทักษะแรงงานที่เปลี่ยนไป เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัล และเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัล Disrupt เทคโนโลยี เทคโนโลยีใหม่ที่มาเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเก่า จึงเกิดตำแหน่งงานใหม่ ส่งผลให้เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานในวงกว้าง ส่งผลให้แรงงานดิจิทัลในตลาดแรงงานทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานสายดิจิทัล โดยเฉพาะกำลังคนด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อรองรับความเสี่ยง รับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มีความต้องการปีละกว่า 20,000 คน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พัฒนาขึ้นโดยสอดรับกับบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีอุบัติใหม่ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ที่มุ่งสร้างความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ มีการเสริมความสามารถของประเทศในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงภายใต้บริบทโลกใหม่ สอดรับกับพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พุทธศักราช 2562 ในการส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ แต่ประเทศไทยยังขาดแคลนกำลังคนด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาหลักสูตรในสาขาวิชาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เป็นหลักสูตรใหม่ที่สอดคล้องกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยคือ มหาวิทยาลัยที่สามารถสร้างความเข้มแข็งในการอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของการจัดการคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของกลยุทธ์จิ๋วแต่แจ๋ว และการจัดการศึกษาตามแนวทางสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน โดยหลักสูตรความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จะผลิตบัณฑิตพร้อมใช้ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อสร้างสังคมที่มีความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และใช้ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างคุณค่าต่อสังคม หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เป็นหลักสูตรใหม่ พุทธศักราช 2568 สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เป็นหลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาการหลักสูตร 4 ปี มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีทักษะการรับมือภัยไซเบอร์ ก้าวสู่เส้นทางผู้เชี่ยวชาญ Cyber Security ที่ตอบโจทย์ตลาดงานยุคดิจิทัล ด้วยทักษะป้องกันภัยไซเบอร์ ครอบคลุมตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยข้อมูล การตรวจจับและตอบสนองเหตุการณ์จริง มีปรัชญาของหลักสูตรคือ พัฒนาบัณฑิตที่มีความรู้ ทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ มีบุคลิกภาพที่ดี มีจริยธรรม มีจิตบริการ รับฟังความคิดเห็นผู้อื่น และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และมีวัตถุประสงค์ในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีความรู้ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และหลักการเขียนโปรแกรม 2. มีทักษะในการใช้เครื่องมือและแพลตฟอร์มด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 3. มีทักษะในการตรวจจับ วินิจฉัย โต้ตอบ และประเมินวิธีการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 4. มีบุคลิกภาพที่ดี มีจริยธรรม มีทักษะการร่วมมือทำงานด้วยจิตบริการ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และตระหนักถึงความสำคัญของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 5. มีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์การฝึกปฏิบัติ และสื่อสารกับชุมชนด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา 1. นักวิเคราะห์ศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 2. นักวิเคราะห์ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 3. นักเผชิญเหตุทางไซเบอร์ 4. นักทดสอบความมั่นคงปลอดภัย 5. นักตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จุดเด่นของหลักสูตร หลักสูตรมีความร่วมมือทางวิชาการกับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช. และบริษัทเอกชนชั้นนำ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ตรงในการฝึกงาน พร้อมออกสู่โลกการทำงานอย่างมั่นใจ